สวัสดีทุกๆคนนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับผมวิธีโหลดเกม Gundam Battle นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดเกมให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยผมนี่ก็คือหน้าตานะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะผมเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม นี่ผมเพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ตรงสีเขียวๆนะครับ พอเพื่อนๆนะผมเห็น ตรงดาวน์โหลดนะครับผมตรงสีเขียวนะครับผมก็คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ ซึ่งตัวผมดาวน์โหลดแล้วนะครับผมก็จะ ไม่คลิกดาวน์โหลดอีกครั้งให้ดูนะครับผมแต่คลิกตรงนี้แหละคลิกปั๊บมันก็จะ ดาวน์โหลดเลยนะครับผม นี่ครับผม Gundam Battle นะครับผมนี่ครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะไปสอนวิธีแตกไฟล์นะครับ วิธีการแตกไฟล์นะครับผมก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปที่แอปแตกไฟล์เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะผมเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับ เนี่ยผม เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ไม่ใช่นะครับผมเมื่อกี้ผม พูดผิดนะครับผม UC Download นะครับผมก็คือชื่อเดียวกับ ชื่อแอปแหละนะครับผม ก็นี่ครับผม นี่เลยนะครับผม ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บมาคลิกเข้าไปแล้วก็คลิกเข้าไปที่ไฟล์เกมนะครับ แล้วก็คลิกอันที่2นะครับผมอันนี้ครับ ปึ๊บ มันก็จะแตกไฟล์แล้วนะครับ เนี่ยผมก็ค่อนข้างแตกไฟล์ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ รอนะครับผมรอจนกว่ามันจะแตกไฟล์เสร็จนะครับ เนี่ยผมแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเพื่อนๆนะผมแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยผม พอได้ไฟล์ตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดออกได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่แอป PPSSPP นะครับผม ตอนที่เพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกนะครับผมแอปมันจะอยู่แบบนี้นะครับ ก็ให้เรียนหาแอป UC ดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยผมก็จะเห็นตัวเกมนะผมก็คลิกเข้าไปที่ตัวเกมเลยนะครับ คลิปนี้ก็ อาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับผม ก็ ต้องขออภัยจริงๆนะผมคลิปต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ พยายามพูดให้ช้าลงกว่านี้นะครับ นี่ผมก็ขอกดเข้าไปตั้งค่าปุ่มก่อนนะครับ พอดี นี่ครับผมก็เล่นได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบการสอนดาวน์โหลดเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับผมก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอบคุณครับ